โดย บอกแก่เลยไหม โดย <laughs> สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พาน้องกรเลาะหมู่บ้านนาหว้า เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขตเนาะ บ้านผู้ไทพี่น้อง บ้านผู้ไท บ้านเขยหล่า พาเลาะเบิ่งดู โดย อันนี้สิเป็นเฮือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้อง กะไดอยู่ทางใดเนาะ ต้องเข้าทางเฮือนนั่น ย่าหมอบ่ เพิ่นสิเฮ็ดต่อกันเลยนะ เฮือนเขาย่าปิ้นเพิ่น มันแก่อยู่บ่เอ้ย ทางใดแก่นะ ทางนี้ พันธุ์น้อยแล้ว หมากพร้าวเนาะ มันแก่อยู่บ่ปู่
จักแล้ว ขอเบิ่ง ให้ขนมใหญ่นะ
เอาปู่กินได้เร็วๆ
ใช่ลูก เสื่อง
ชื่อ โอ้ย ขัดหลังอีก เชิงอีก อันนี้เฮือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แต่กี้เขยหล่าก็เคยมานอน มานอนตลอดเลย อันนี้เพิ่นก็อยู่สองเฒ่าเนาะ เออ สามเนาะ กับหลานน้อยผู้หนึ่ง
โอ้ย ว่าปลูกหน่อไม้อีกแล้ว
เออ เดี๋ยวนี้เพิ่นเลยเขาเจ้าก็เริ่มปลูกหน่อไม้กินสุมนะเว้ย
เออ นะ มันก็เป็นแหนงขึ้นเลย
กำลังเริ่มเนี่ยตัดเลย <laughs> ตัดยอดแล้วเริ่มเป็นแหนง หน่อไม้กินสุม
โอ้ย ไอ้เธอจะพาน้องไปนั่งที่นั่นนะ
ย่านไห้นะ มีแต่ขี้ไก่นะ ไห้สิกินนะ เดี๋ยวเร็ว ออกมา ย่านไห้นะเฮ้ย
ไห้มันเฉยๆ ดิ
โอ้ย
แล้วเราแงน
ไปงานนำลุง ไป ไป ไปเงินซื้อขนมนี่ น้อย
นี่อย่าโหเลย
ผู้ไป มันอยู่ลุงนะ
อันเริ่มไหม้แม่นนะ
อันเราข้างทางนั้นได้พอ
เออ ข้างทางนี้แล้วคือเด้นี่
ก็ทางนั้นได้อีกดอก
ทางนี้มีได้ดอก
ทางเลือได้นะ
ทางนี้นั้นลำบากแม่นมันน่ะ มันมีได้เลย
นี่ข้างนี่เขาบอกเอ้ย
เล่นใหม่ นี่ นี่ นี่
เออ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ คุยกิโลลงเลย โอ้ เตรียมพร้อมเลยสบายซะ อันนั้นมะพร้าวไผ่ไม่ได้คนมาเนาะ
ไม่ได้นะ
มันคือกันนะกับห้องพ่อใหญ่เนี่ย หันเข้าไปอยู่นำอันอ้ายนี่เด้อ มะพร้าวสิตกใส่หัวแตก
เบิ่งบ่เฮ้ย ตัวนี้บ่
เออ กับแซงทางใต้ในคันใด
เออ ลองเบิ่งแต่ละว่า โอ้ย เสียทางหนึ่งผมยังดีกว่า
นั่งท่าลูกนั่งท่า เอาผ้าลุงถือผ้ามา
โอ้ย
ถือผ้ามาอยู่ลุง
มันยาวไปแล้ว พวกน่าจะแจ้อยู่รอบนี้นะ ไปซ้ำมันแต้แล้ว
นะขนาดลุงยังอยากลอง
เอาไปให้ลุงพามาดูนี่
มาเล่นนะเนี่ยไปหาลุงเนี่ยลุงพามังกรมันเป็น
น่าจะแจ้อยู่ดอกซ้ำมันแต้โปะเลย
คอยอ่านแก่แห้งอยู่เด่น
เอ้ยดอกลำไย
ปลา ห้องขยานี่
อ้อนบ่
เออมาเลยจังอ้าวลูกสิน
เอาอย่าไปเอาน้ำลุงเร็ว
ให้พ่อก็ลงให้
เดี๋ยวให้ลุงพา
นี่แซงทางใต้นี่ให้เขามา
อย่างนี้
บ่ขางทางอ่ะ
โอ้ยพ่นมันเอามียุ
โอ้ อ่ะแบบผู้ดีเป็นนั่นขี้มูก มันจังหวาน
โอ้ย กี่โมงมันก็ เสียดายเหรอวะ
อย่าไปหาบายสกปรก
เอาอย่าไปโอ้ย
น้อย
อย่าไป
ได้บ่ลุง พอดีบ่
เฮ้ยลงไกลแล้ว
สมอะ
อย่าไปอย่าไป
แซนผ่ามึงดูลุงขนวนมันเป็นยังไง มันสมเฮ้ยลุงว่ะ แซงไต่ดู
เอาคนนอกไปได้เลย ไปไปยังมันเดินมาเจอ
นะเอามา ไปแม่เทียน
ไปนั่งอยู่น้ำไม้นั่นเร็วๆ
เทียนไปเอาน้ำลุงไหมฮะ เออเอามึงดูทางใต้
ตัวนี้ก็
หน่วยแดงเนี่ยค่ะ เออเนี่ยเอาลงหลอดแซงนะ กินมึงดู
โอ้ขาด
กินแล้ว
ส้มมาก
โอ้ยอ่อนอะไรเหรอ
นี่ก็ไปขี้โง่เลยกินมีได้เด้อ
เออก็ย่างค่ะ
แซงพี่บันนี้ ไม่ได้มีได้จากอ่างมีจังเนาะ โอ้ยก็เสียดายซื่อๆแล้ว
นี่เอาผ้านี่ผ้า
เออ
เอาจะแก้
บ่ต้องเอาดอกเฮ้ย บ่ได้กินดอกเอา
เอากิน
แช่ง
มาฮอดเฮือนแล้วก็ เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อย
โอ้ยหากัดนะกัด
เรียงของบัดนี้
เอาขี่กันก็ได้เอาขี่กันก็ได้
อุดหนุนเด้อพี่น้องเด็กๆผู้
ไม่ใช่ขยะ
พากันเลี้ยงของ
อย่าสั่นนม
ไว้ขาย
โอ๊ย
อิหยังลูกหมดแล้ว
เอาแม่ไปใส่ขยะลูกไปเนี่ยมา
พูนๆบ่ทันไปดอก
คุณไปเนี่ยนะเมื่อยพู
สิเขาสิเขา
เอาไป เออ หมูเข้าไปที่ผิด อ่ะนั่งลง
อุ้ยเป็นสีสวย เซล
มุด ลองอยู่เนาะ เร็วยืน
โอ้
มา
น้องมินนี่เพิ่น
จ้า
เนี่ย
จ้า
อันนี้ได จ้างโอ้ย
ท่านเขาก็เห็นดอกหน่อย
โอ้ยกะซั่นบ่เฮ็ดดอกป้าลุงเอ้ยว่าซั่นคันบ่จ้างโอ้คันบ่จ้างนี่บ่เฮ็ด
บ่ได้เอาลายค่ะ
ปาโต ความจริงเปิดเผยเลย ก็เราว่าเฮ็ดซื่อๆซะดอกอันนี้จ้าง10บาทพู้น โอ้
ไป
ย
เฮ้ย มาขายของให้ลูกค้าเลย
ไปเนี่ยนะเอาเบียร์ให้มันกินนะ
นี่มาเปิดตู้แช่เลยนี่นะ
ไป ไก่
เจบุ้มเออเจปุ๋ย
เจ๊ปุ้ย
เจปุ้ยเนาะ เจปุ้ย
เรียนขึ้นรถต้องมันนั่นนะจ๊ะ เรียนขี่กันขึ้นรถ
เฮ็ดแล้วแม่เฒ่าก่อนกะ บ่อยากได้บ่10บาท พู้นไปเฮ็ดนำเขาเอื้อยพู้นไปสิมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
โมเล่นโมเล่นตอนนั้นนะ
มันแล้วแล้วอันนี้ลูกไปเฮ็ดพู้น
อบอมากเลย
เหยียบ
โอ้ยไอ้ลูกเห็นได้ โมเล่นโมเล่นบีบใจ
โอ้มีแต่คนเก่งๆพู้นน่ะ ทั้งไอ้เทนทั้งไอ้มิน
บอทอยอยู่หมู
แล้วแหละ ปาด หมดแล้วบ่หมดแล้วบ่หาเบิ่งคักๆบ่คุ้มเลย10บาทเฮ็ดบ่พอนาทีหนึ่ง
คุ้ม
บ่คุ้มบ่คุ้มคนจ้างบ่คุ้ม แป๊บเดียวแล้วเลย
คนจ้างคุ้ม และแค่10 บาทเอง
นี่เราจะมาลืม
หยังเนาะ
เก็บหัวลืม ทิมขยะ
หมดแดงมันตึกเนี่ย
แม่สบู่ม่วงใครไม่รู้อยู่ในห้องน้ำของใครอ่ะ
นมมาไปเรียนแม่นะนมนะทุกเจ้าทุกเจ้าแล้วนะบ่
นั่นนั่น นมนมนี่นมนี่
นักนะ
เอาไปเอาไป ลองมันขาดลูก
นี่ครับนี่ นี่นั่งนี่
มา มาเร็ว มาเร็ว มา มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขาด
น้ำเลยเก็บหมูเป็นแล้วหัวจีนะ
อยากคนนี้
นี่พอดี
มันมักตายบ่
ไปเบิ่งไปเบิ่งไป ข้อยสิบอกวิธีแก้ นี่ๆ ดึงตัวนี้ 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 ดึงแฮงๆ นั่นดิ โอ้ย เลี้ยงเลี้ยงบัดนี้
ปัดนะลูก
ปัดแล้ว ปัดแล้ว
ปัดใส่
ปัดก่อน ปัดก่อน อันนี้เด้ อันนี้เด้ สิเฮ็ดหยังอันนี้
นี่ใส่ทางนี้ลูก ใส่ทางนี้
อันนี้เฮ็ดหยังอันนี้ เออ สิผู้ใดสิปัดเลยนี่ ปัดได้ไหม ใช้แนวปัดนะ
ใครพี่ บอก
น้องจ้าง มาดิน้องจ้าง
เอาไว้ เอาไว้ น้องบ่สิเอาเงินมาใช้จ้าง น้องถึงบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ เอาไปไว้ลูก
ไอ้เทน มา
เออ เอาไปตั้งขายในหั้นบ่
ใส่ ใส่ เอาใส่นี่
โอ้ย มันจะตายนี่หว่า แม่ก็นอนในเตียงไหน
ได้แล้ว ตะเวนมาเห็น ดิน เอาตะเวนมาแกะลังนี่
เอาตะเวนไปใส่
ผู้มุนตะเวนอยู่ผู้
นี่มาแกะไม่อันนี้
อยู่ทางแจผู้
เฮ้ย
น้อย
เฮ้ย
เอาเงินไปแช่
เบิ่งก่อนจะให้เบิ่ง
เห็นอยู่
เบิ่งก่อนจะให้เบิ่ง
แกะมาเป็นคนนะ
เอาไปไว้ลูก ไปไว้เร็วๆ
แก่นตะเวน
แก่นตะเวนนั่นแหละ เอาอันเดียวก็พอแล้ว
เอาไม้ก่อน
เอาไม้เนี่ยเลย คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี